เราจะมาที่ร้านเอเชีย ก็พาเอ่อเพื่อนๆพ้องพี่น้องมาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่ร้านตลาดเอเชียที่สหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้เป็นร้านถือว่าเป็นร้านใหญ่อันดับ อันดับน่าจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของเมืองที่พวกเราอยู่กันนะครับ เดี๋ยวเอาไปดูนะว่ามีอะไรขายบ้าง
เอาเอาสิ จะเอาไปทำอะไรเนี่ยขนมจีน
ลองดู อ๋อ
เอาเอาเอา
อ่าราคา
สองเหรียญ
สองเหรียญ
อือหือ ขับรถไปก็น้ำมันหมดแล้ว <laughs> นี่ อันนี้พามามีอะไรบ้างคะเนี่ย จะดูอะไรคะ เอาอะไรคะ
วันนี้เราจะทำขนมจีนกันสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือนี้ฮะ
วันอาทิตย์นี้ อืม
ขนมจีนสำหรับจีนคนคนอีสานนะครับ
ก็คืออะไร บอกได้สิคะ มันอยู่ในโค้ดเส้น
มันก็ น่าจะเป็นกระชายนะ
กระชายนะคะ ก็คือ
ชายไม่ใช่ไม่ใช่กระเทยนะกระชาย
ก็ ก็ใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ อยู่เมืองนอก จะสดๆไม่มีนะ ไม่มีเพราะ
โอเคก็ มาช็อป อ่ะตามเรามาว่าเราขายซื้ออะไรบ้าง
ฮะ
เดี๋ยวดูว่า
นี่ปลานะคะ
อันนี้ปลาสินค้าพวกนี้ก็จะมาจาก
ปลาอันนี้
เวียดนามนะครับ พวกนี้ก็จะมาจากสินค้าจากเวียดนามมันจะเยอะ
มีของไทยบ้างไหม
ไทยเนี่ย
นี่อันนี้ก็เป็นแบบโคสโคสโคเส้นนะคะ นี่ หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูได้มีของไทยไหม ของไทยนะคะ ของไทยก็มีนะคะ นี่ ที่ดูดูได้ก็คือ ปลา Product of Thailand นะคะ ก็คือปลาสลิดค่ะ ราคาสองสองตัวนะคะ ดูราคาค่ะ สิบสามเหรียญสี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ แพงมาก ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นนี่นะคะ ก็มี เดี๋ยวนี้มีมาใหม่แล้วมีนะคะห่อหมกนะคะ ห่อหมกนะคะ ก็คือเจ็ดเหรียญ เก้าเซนต์ค่ะ ค่ะ ไอ้นี่ก็สำหรับของจีน แต่ว่าถ้าเขาทำจะทำทอดมันก็จะใช้ตัวนี้ค่ะทำทุกครั้งค่ะ อร่อยมาก อันนี้ปลาสดนะคะ โอ้ นี่ผัก ผักนะคะ เงาะนะคะ มีเงาะด้วยของเงาะนะคะ ราคาเท่าไหร่คะนี่
ไม่ใช่ของไทยนะเงาะ
ของอะไรนี่
น่าจะเป็นจากฟลอริดา
จากฟลอริดานะคะ จากรัฐฟลอริดานะคะ เงาะนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
ไม่น่าจะเป็นเงาะน่าจะเรียกแงะนะ
แงะมากกว่าสองเหรียญยี่สิบเจ็ดเซนต์นะคะ
ลูกเล็กๆครับ
ลูกเล็กๆนะคะ
ลูกแงะ
ค่ะ มี ผัก โอ้ วันนี้ของเข้าพอดีเลย ของเข้าวันพฤหัส
เอา เอาถั่วงอก
ถั่วงอกนะคะเตรียมตัวทำขนมจีนวันอาทิตย์นี้นะคะ
ไม่เอาตัวนี้
เอาวันใหญ่เอาวันใหญ่ อืม นี่ก็มีผักมีเห็ดก็มีนะคะ
มะละกอไปแล้ว
มะละกอก็มีนะคะ มะละกอก็มีค่ะ
ไปจับส้มตำแกงเห็ดไหม
ค่ะ แกงเห็ดก็ดีค่ะ
สนใจแกงเห็ดไหม
สนใจค่ะ คุณพ่อถามอะไรคุณแม่เอาหมดค่ะ ไม่มีคำว่า เอ่อ say no ค่ะ say yes ค่ะ นี่ก็มีบรรดาผักนะคะ ที่เขาขายพอดีมาวันนี้โชคดีค่ะ ของเข้าพอดีเลย นี่ค่ะ ของที่เขาขายนะคะ เจ้าของก็จะ
แค่นี้นะ
เจ้าของก็จะเป็นคนจีนนะคะ คนจีน
กินแล้วก็
อือฮึ ผักขะแยงนะคะนี่
ฮะ
ผักขะแยง นี่
หอมผักกระแยง
อันนี้ก็
หอมผักกระแยงยามฟ้าแรงคำลงมาเนี่ย
เอออันนี้ก็ ขิงนะคะ อ่ากระเทียมหอมแดงมีหมดเลยค่ะ นี่ของเข้านะคะ อันนี้มีอันนี้ผักอะไรเนี่ยพ่อ
ไหน
ผักชีลาวเนาะ
ผักชี
ผักชีลาวนะคะ
ชีลาว
เหรียญอันนี้ก็โหระพากะหล่ำปี
อันนี้ความคิด
อ่าพัมกินก็นะคะ พูดภาษาไทยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งตกใจ เอาพัมกินแล้วกัน ใบตอง ว่านหางจระเข้ ข่านะคะ แล้วก็บรรดาพวกเห็ดทั้งหลาย แล้วก็มะม่วงฝรั่งนะคะ
จีน จีน
ดูนะคะ นี่ใบมะกรูดนะคะ ขายนะคะ แค่นี้นะคะหนึ่งเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ อันนี้โซนของอาหารเกาหลีนะคะ เออนี่ค่ะ เราก็จะขายเป็นโซนของเขา ขายขนมนะคะ ขายขนมนะคะ ขนมขบเคี้ยวค่ะ อันนี้ก็ ขายเส้นนะคะ มีหมดค่ะ ของไทยก็มี ผัดวุ้นเส้นของไทยนะคะ ต้นสน โอ้วุ้นเส้นของไทย อันนี้ก็จะเป็นของเอ่อจีนนะคะ จีนของจีน ของไทยก็จะมีอยู่สองเจ้า ค่ะ อันนี้กินประจำเลยตัวนี้ อันนี้ของของไชน่า ของกินของไชน่า ของไทยก็จะแพงนิดนึง ของไชน่าสามเหรียญ สามสิบเก้า ของของไทยหกเหรียญยี่สิบเก้านะคะ ก็ต้องเอาถูกไว้ก่อน <laughs> นี่ก็แผนกน้ำฮะ นี่ก็โซนของ น่าจะเป็นเกี่ยวกับของเส้นของเกาหลีนะคะ อืม
เป็นเกาหลีอยู่นี่หมดเลย
เส้นเกาหลีหมดเลยค่ะ เน้นเกาหลีมากๆเลย
Sweet potato
นี่ค่ะ
ซอส noodle
อืมอันนี้ก็ของเกาหลีนะคะ
น่าจะเป็นคล้ายๆจะจินเมียง
อือฮึ อันนี้ก็เป็นของเวียดนาม มีหมดค่ะ
นี่
นี่ อันนี้
ตรงไหนที่ตรงไหนที่เอาขนมจีน
ขนมจีนก็โซนนี้แหละค่ะ อันนี้ก็
ไหนไหน ไหนเส้นไหน
นี่ของไทยแลนด์ก็มีเข้ามาแจมนิดนึง อันนี้ก็เส้นจันทร์นะคะ อาหารโปรดของลูกชายคนโตเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวไปโฆษณามาก
<laughs> อาหารโปรดของลูกชายคนโตเลยค่ะ
เหมือนในเส้นขนมจีนเหรอ
อือฮะ
ไหนขนมจีน
อันนี้นะคะ เส้นขนมจีนนะคะ ของ น่าจะเป็นของจีนนะคะ
ไม่มี
เอา เอาเท่าไหร่คะ ราคาหนึ่งเหรียญสิบห้า เท่าไหร่ เอากี่อัน
สามสี่
สี่ถุงนะคะ สี่ถุง
ใช่ไหม อันเก่าที่เคยใช้ตัวไหนตัวนี้ไม่เคยนะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่ ไม่มี ไม่มี
เราไม่เคยใช้ตัวนี้นะ
เออ ไม่เคยใช้
ไม่ได้นะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ของไทยก็มีนะคะ
เฮ้ยนี่คือทีวี
อือฮะ นี่ค่ะ ของ ของประเทศไทยนะคะ ขนมจีนสมุนไพร ฮะ นี่เขาก็จะมีนี่ หมูแดงขายแล้วก็ เอ่อ หมูกรอบแล้วก็ เป็ดนะคะ ขาย รา ราคาก็ นี่ค่ะ บาร์บีคิวฮอกสิบ เอ่อ ถ้าเป็ดก็ราคา ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ถ้าเป็นนั่น ถ้าเป็นหมูกรอบก็ สิบเหรียญเก้าสิบเก้า หมูแดงก็ สิบเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าอยากเราอยากเอาก็กดกิ่งเรียกเขามา เขาก็มาดูให้ค่ะ นี่ อันนี้ก็แผนกมาม่านะคะ ของแต่ละประเทศเกาหลีเออส่วนมากเกาหลีจะ นำกว่าเพื่อนนะคะ อันนี้ก็ มาม่า เส้นมีเส้นอะไรมีหมดเลยค่ะ แล้วแต่เลือกตามใจชอบของเรา มาม่าเหมือนกันค่ะเนี่ย ของเกาหลีเยอะมาก เพราะคน เพราะว่า ตีตลาด เพราะคนชอบนะคะ นี่ก็เกาหลีหมดเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ แผนกมาม่านี่มีอยู่สามโซน เยอะจริงๆ อันนี้ก็เป็นแบบถุง นะคะ เผ็ดร้อนอะไรมีหมดค่ะ แล้วแต่คุณจะเลือก คุณชอบแบบไหนนะคะ นี่ก็อุปกรณ์ของเขาที่แบบว่าเขายังไม่จัด หมดแล้วก็มาเอานะคะ นี่ค่ะ อยู่อเมริกาก็ จะเป็น freezer ไปหมดค่ะ เพราะไม่ได้สดเหมือนบ้านเรานะคะ เออ นี่เดี๋ยว มาซื้อ เอ่อ ซื้อไอเนี่ย ชอบเต้าหู้นะคะ เพราะว่า สุขภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่นะคะ ซื้อเอาไปทำกับข้าวกินค่ะ ให้ตัวเองส่วนลูกกับสามีก็ กินหมูกินเนื้อไปค่ะ ส่วนมากจะกินเต้าหู้กินปลา จุเขี่ยเอา อืม freezer นะคะ อืม คราวนี้แผนกขนมนะคะ อันนี้ก็
มาที่หมดหรือยัง
ยังเหลืออยู่ อันนี้คือเอ่อน้ำกะทินะคะ กะทิค่ะ นี่ ก็ นี่ค่ะ โซนเอ่อ หน่อไม้เห็ดกระป๋องของกระป๋องทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็โซนเกี่ยวกับพวกขนมอะค่ะ ไม่ใช่ขนมเกี่ยวกับพวกมะพร้าวอ่อนพวก พวก ปลากระป๋องปลากระป๋องอะค่ะ มีหลายประเทศ มารวมกันหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกนะคะ
เราซื้อเผา
อือฮึ อืม นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้อะไรโซนอะไรนี่ โซนเอ่อเกาหลีอีกแล้วค่ะ <laughs> ของเกาหลีเยอะมาก
น้ำซอส โซนน้ำซอส
คนเน้นของเกาหลีมากๆ น้ำซอสของเกาหลีนะคะ เออ นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็พริก พริกเผา พริกอะไร มีหมดค่ะ คือ เขาขายหมด อยากจะกินอะไรของ Japan อะไรซอส Japan แชท ซอส เอ่อ เกาหลี ซอสอะไร มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ แต่ราคา อันนี้ก็ซาลาเปาของจีนนะคะ ของ อันนี้ฝั่งอันนี้คือของฟิกเซอร์ ค่ะ แผนกซาลาเปาโดยเฉพาะ น้ำซอสนะคะ ของเกาหลี ของ อันนี้ก็พวกน้ำพริกอะไรทั้งหลายเลยค่ะ ของไทยเราก็มีนะคะ ก็มีอะไรบ้างเนี่ย ของไทยเราก็จะมี ซอสผัดไทยนะคะสำหรับคนทำไม่เป็นนะคะ ทำไม่เป็นก็ซื้อแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องทำน้ำจิ้มลูกชิ้น โซนของไทย อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ น้ำพริกกลางดง มีหมดค่ะตรงนี้ อันนี้ก็ซอสสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้ของไทยเรานะคะ นอกนี่ก็ของฝั่งนู้นก็คือของจีน มีหมดค่ะขาวนะคะ ของเราของไทยเรานะคะ ดูราคา หกเหรียญเก้าสิบเก้าถั่วนะคะ เกี่ยวกับถั่วของน่าจะเป็นของจีนมากกว่า นะคะอันนี้ก็เครื่องปรุงของโคเรียน ใครจะทำอาหารอะไรมีหมดค่ะ อ่า มาดูได้ นี่น้ำซอสอะไรมีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ มีทุกอย่างเลยค่ะ
ของเขา
เออถ้วยล่ะ
ช่วยมึง
นี่อันนี้ก็
ไม่มีตังค์ เอาหน้าเอาหน้า
<laughs> อันนี้ น้ำตาลปึกของไทยนะคะ ตังค์หมดนะคะ <laughs> ช็อปเยอะไปหน่อย ซื้อกับข้าวหลายอย่าง นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ของจีนนะคะ ของสำหรับคนจีนที่เขามี มี คนจีนเขาก็จะมาซื้อกันเวลามีงาน อะไรอะวันไหว้วันอะไรเขาเนี่ยค่ะ วันปีใหม่เขาก็จะมาซื้อที่นี่แหละค่ะ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนจีน อันนี้ก็ถ้วยนะคะ ถ้วยสำหรับใช้อยู่บ้านหรือร้านอาหารอะไรก็ได้ค่ะ มีขายหมดทุกอย่างค่ะ ค่ะนี่ นี่ อันนี้ก็ พวกอุปกรณ์นะคะ นี่ค่ะ หม้อของจีน มีหมดค่ะ คุณพ่อก็ช็อปอยู่นู่นนะคะ อันนี้ก็พวกกระทะนะคะ ตะกงตะเกียบ นะคะ มีหมดค่ะ อันนี้ตะเกียบของเด็กนะคะ ให้ที่ว่าให้เด็กหัด หัดนะคะ หัด หัดใช้อะไรนะ นี่
ใช่เขาขายแค่
อันนี้ ก็จะเป็นเอ่อข้าวนะคะ
พวกของเกี่ยวญี่ปุ่นต้องไปซื้อร้านร้านญี่ปุ่น
ข้าว ใช่อันนี้ข้าวหอมมะลิของไทยเรานะคะ ก็มี
ต้องซื้อญี่ปุ่น
ของโคเรียนนะคะ อันนี้ก็ ของไทยแลนด์เรา อันนี้ Product of Thailand อันนี้ก็ไทยแลนด์
อืมที่ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ ใช้มาตั้งแต่ย้ายมาอยู่อเมริกานะคะ นี่ ข้าวของญี่ปุ่น ของ โคเรียนอะไรมีหมดค่ะ แต่ว่าบ้านเราชนะเลิศนะคะ ดูดูแล้วก็คือ บ้านเรานี่มีข้าวขายเยอะสุดค่ะ คนนิยมมากที่สุดข้าวหอมพิเศษนะคะ
ไม่นิยมของเวียดนามอันดับหนึ่ง
อืม
ข้าวไทยตกอันดับสองแล้ว
จริงเหรอ
จริงๆไม่อัปเดตข่าวไม่ใช่
เพราะมันแพงเหรอ รอเอาค่ะน้ำท่วมเอา
น้ำท่วม
นี่นะคะ
ไม่ใช่โอ้ตายไปเห็น
อืม นี่ค่ะ อันนี้ข้าว อันนี้ก็ข้างบนก็ของเกาหลีหมดเลยค่ะ
นี่ก็ข้าวหอมมะลิ jasmine rice ก็
อือฮึ
สิบแปด
มีขนมมาขายนะคะ บางคนเขาทำมาเขาก็เอามา ให้คนอยู่ที่ร้านเอเชียขายให้นะคะ
ก็เนี่ย
ก็ นี่ค่ะ
เวลาไปขายของหน้าบ้าน
ข้างหลังนะคะ มีพวกพวกยานะคะ ขายอยู่ด้านหลังนะคะ เคาน์เตอร์ พวกยาหมองยาหมองอะไรเกี่ยวกับของจีนนะคะ แล้วก็มี สร้อยเส้ยมาขายนะคะ
ครับ ได้อะไรเยอะแล้ววันนี้ แค่นี้นะครับที่เราได้
ยังไงก็ฝากติดตามครอบครัวพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ